กราบสบายดีสวัสดีเนาะให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนนำเด้อใจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แมวคนบ้านป่าเนาะให้พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวแมวคือเก่าเนาะกับบรรยากาศยามแลงๆเนาะให้พี่น้องมื้อนี้ก็สาวแมวก็สิมา เอาหมากเดื่อเนาะให้พี่น้องพุ่นเนาะอยู่ทางพุ่นเนาะ เห็นบ่กกเนาะให้พี่น้องทางพุ่นเนาะ สาวแมวก็สิขึ้นเอาหมากเดื่อว่าซั่นเดี๋ยวสาวแมวก็สิเอาให้เบิ่งเนาะว่ามันดกส่ำใดเนาะให้พี่น้อง เดี๋ยวเราก็ไปกันเลยเนาะ นี่เนาะเห็นบ่ให้พี่น้อง หมากเดื่อเห็นบ่พุ่นอยู่ในไหนค่ะ เดี๋ยวสะแมวก็สิย่างไปทางนั้นเนาะ สิให้เบิ่งเห็นบ่ เห็นกับบ่คักพอปานใดเนาะเห็นบ่ทางพุ่น เห็นมีแต่หมากเดื่อเนาะ อันนี้ก็น้องสาวของสะแมวเราก็สอนหาสอนว่าซั่นเนาะให้พี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้น้ำบกเนาะน้ำห้วยจุรวยบกว่าซั่นเนาะสะแมวเองก็มาสอนคือกันเนาะให้พี่น้อง แต่ว่าเห็นหมาก เดื่อว่าซี่นะ สะแมวก็เลยคิดอยากว่าซั่นเนาะ สะแมวก็ว่าอยากขึ้นสิขึ้นไปเอาว่าซี่เนาะให้พี่น้อง แต่สะแมวก็บ่แล้วก็บ่มีไผจับกล้องให้ดอก แต่ก็สิให้เบิ่ง แต่ว่าบริเวณแถวกกมันก่อนเนาะแล้วก็สะแมวก็สิขึ้นเอาว่าซั่นเนาะแล้วก็สะแมวก็สิเอาให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าซั่น หลังจากที่ว่าสะแมวขึ้นว่าซั่นเนาะให้พี่น้องอันนี้ก็คือเฮามาเบิ่งบริเวณที่ว่ากกของหมากเดื่อเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำห้วยเนาะให้พี่น้อง มันเป็นค้อนเนาะสีค้อนหน่อยๆเนาะอันนี้ก็เป็นกกมันแหละเนาะอันนี้คือแบบขึ้นก็ง่ายอยู่ดอกเนาะให้พี่น้อง พุ่นเนาะ เห็นบ่กกหมากเดื่อ ให้เบิ่งบริเวณมันก่อนเนาะ เห็นบ่ให้พี่น้องเอ้ย ก็เห็นก็บ่คักพอปานใดเนาะกกหมากเดื่อก็ได้ เดี๋ยวสะแมวก็สิขึ้นให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าซั่น น้องสะแมวเองก็ขึ้นมาฮอด กกหมากเดื่อเนาะขึ้นอยู่เทิงเนาะเห็นบ่เห็นไหมน้องอันนี้ก็คือดกแน่เนาะอันนี้เนาะนี่ อันนี้ต้นน้อยไม่มีตัวสุกตัวบ่สุกเนาะให้พี่น้อง เห็นบ่ ตัวนี้ก็ยังอ่อนๆอยู่ไปสิหั่นน่ะ นี่เห็นบ่ ลมก็วีวีเนาะให้พี่น้องพุ่นเนาะอยู่แจ้ทางพุ่นก็มีเนาะ อยู่ทางนั้นก็คือว่าบ่ว่า งานมันก็คือว่าโดแท้ว่าสะแมวก็สิบ่กล้าไปเอาดอกเนาะ นี่สะแมวก็สิเอาตัวนี้เห็นบ่ โอ้ยมันตอบกว่าแสงแดดเนาะให้พี่น้อง เฮ็ดจังไดเด้บ่นี้อยากสิเอา เห็นบ่ให้พี่น้องอ่อนโตนอยู่ว่าสิ นี่เนาะกกหมากเดื่อก็ สูงหลายเติบเนาะเบิ่งทางลงหลุมกะ แบบว่าขึ้นมากะ สั่นบับๆอยู่ว่าสั่นว่าสั่นเนาะ เพราะมันก็สูงแฮงหลายเติบเด้ พุ่นทางพุ่นก็ เห็นบ่ให้พี่น้องเห็น จักว่าสิเอาจังใดได้เนาะสิเอาถึงอยู่บ่เนาะเดี๋ยวสะแมวก็สิลองเอาเนาะ เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งตอนที่ว่าสะแมวเอาลงแล้วเนาะให้พี่น้องเนาะ อันนี้คือตอนที่ว่าสะแมวกำลังขึ้นว่าซั่นเนาะ กำลังสิเอากำลังสิปีนเอา หมากเดื่อเนาะ ไปตำกินเนาะให้พี่น้อง เห็นบ่ มันก็สิเหมือนจักหน่อย เพราะมันตอบกับแสงแดดเนาะ ทางพุ่นก็คือแบบทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะให้พี่น้อง เป็นอันนี่แหละ นาแถวนี้เนาะ แคมห้วยว่าซั่น เป็นนาแคมห้วย นาน้ำขึ้นว่าซั่นเนาะให้พี่น้อง เดี๋ยวสาวแมวก็สิเก็บเอาหมากเดื่อซะก่อนเนาะให้พี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาก็มาเบิ่งตอนที่ว่าเก็บ สาวแมวเก็บแล้วแล้วเนาะให้พี่น้อง ให้พี่น้องที่ว่า หลังจากที่ว่าสาวแมวขึ้นเนาะ ขึ้นไปเอาว่าซั่นเนาะ สาวแมวก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนที่ว่าสาวแมวปิดเอาว่าซั่น เพราะว่าสาวแมวก็บ่มีมือกล้องว่าซั่นเนาะให้พี่น้อง อันนี้ก็หมากกะดกแฮงอีหลีเนาะให้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนาะ แบบว่าเป็นอันหมากเดื่อแดงเนาะ หมากเดื่อแดงและหมากเดื่อขาวก็สิแซ่บกว่านี้จักหน่อย อันนี้เป็นหมากเดื่อแดงก็มันรสชาติมักสิออกแบบฝาดๆจักหน่อยเนาะ พอดีเฮากินกับแจ่วผง แจ่วอัน แจ่วหวานเนาะ แจ่วปลาแดกว่าซั่นเนาะให้พี่น้องเนาะ ก็ได้หลายพัวเติบเนาะ อันนี้ก็มีตัวงามเนาะเนาะ เบิ่งตัวนี้ก็เป็นตาสะออนเนาะให้พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นพัวเป็นพัวไปสิหั้นนะ นี่เนาะ สิให้เบิ่งคัก เป็นตาแซ่บเลยเนาะ เนาะ ก็สิประมาณนี้เด้อให้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าสาวแมวก็นี่แหละ มีหลายสิ่งหลายอย่าง สาวแมวก็หาสอนเก็บผักเก็บหมี่ว่าซั่นเนาะให้พี่น้อง แล้วก็เห็นอันนั้นกกหมากเดื่อ สาวแมวก็ขึ้นไปเอาว่าซั่น พอได้กินเมี่ยงว่าซั่นเนาะให้พี่น้อง แล้วก็น้องของสาวแมวก็ลาวก็สอนอยู่แจทางนั้นเนาะ นี่เนาะ ก็สิประมาณมีประมาณนี้เด้อให้พี่น้อง คลิปของสาวแมวก็ให้จบลงเพียงส่ำนี้ซะก่อนเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนำเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจกับสาวแมวเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปเนาะให้พี่น้อง ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อ เพื่อบ่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของสาวแมวเนาะ สบายดี